สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อคืนมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เล็กๆ วันนี้อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมด้วยโฉมใหม่นะครับ อย่างที่เราทราบว่าอาร์เซนอลมีการปรับปรุงภาพลักษณ์ของสนามนิดหน่อยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ทีมร่วมกรุงลอนดอน ซึ่งก็ช่วงนี้มีผลงานที่ ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ใครมาแล้ว เก้า นัด แล้วก็เสียประตูยากมากด้วยนะครับ ช่วงนี้เบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้ดีนะครับ ไม่แพ้ใครมา เก้า นัดแล้ว แล้วก็เสียประตูยากมากด้วยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นรองแค่นิวคาสเซิลเท่านั้นเอง วันนี้อาร์เซนอลเราก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ก็ พยายามที่จะหาช่องเข้าทำ แต่ว่าเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เหลือเกินนะครับ จอดรถบัสสองชั้น ผมว่า ใครมาเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เล่นด้วยยากทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจที่ทีมใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยจะเสียท่าให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เอาล่ะเราคงจะไม่พูดถึงรายละเอียดของเกมมากมายนะครับ เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลพันธุ์แท้เกือบทุกคนนั่นแหละ ก็ก็คงจะได้ดูนะครับ ก็อาจจะมีบางคนติดธุระพลาดไปบ้างอะไรแบบเนี้ย แต่ก็เชื่อว่าคงจะได้ดูไฮไลท์และ วันนี้เราน่าจะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราได้เห็นมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็พวกเราคิดว่ามันมันมีแนวทางที่จะแก้ไขยังไง ผลการแข่งขันนัดนี้เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วถามว่าผมแปลกใจไหม ผมก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่าเราตั้งความหวังเอาไว้ว่าในบ้านในเมสเตเดียมเนี่ยเรามีผลงานที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ย ก็เก็บชัยชนะมารวดนะครับ ยกเว้นแค่เจอกับนิวคาสเซิลทีมเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ก็ไม่แปลกที่แฟนบอลอาร์เซนอลจะคิดว่าเราจะ ทำได้ดีอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้ ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ จากเดิมที่มีการคาดกันว่า เลอันโดร ทรอสซาร์จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนกาเบรียล มาร์ติเนลลี่เนี่ยก็ปรากฏว่า อาร์เตต้าตัดสินใจใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับ มาร์ติเนลลี่ก็ยังคงเป็น แนวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ แบ็คขวายังคงเป็น เบนจามินไวท์ แบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับ ไม่รู้เป็นแบ็คซ้ายหรือเปล่า วันนี้เห็น เป็น playmaker นะครับ วันนี้เราอาจจะไม่มีแบ็คซ้ายก็ได้จริงๆแล้วเกือบทั้งเกมเนี่ยเราทิ้ง วิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลโมกเยสไว้สองคนนะครับด้านหลัง แล้วก็ตัว แบ็คซ้ายขวาอย่างซินเชนโกแล้วก็เบนจามินไวท์เนี่ยก็คอยเติมเกมอยู่ตลอดนะครับ โดยเฉพาะซินเชนโกเนี่ยก็เป็นคนที่คอยออกบอลนะครับ ผมโดยส่วนตัวรู้สึกว่า ซินเชนโกได้ออกบอล แจกจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมในแนวรุกเนี่ยมากกว่าโทมัสปาเต้แล้วก็มาร์ตินโอเดการ์ดซะด้วยซ้ำหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเป็นเพราะว่า ปกติเราจะเห็นปาเต้กับโอริกาดเป็นคนที่เล่นในบทบาทแบบนั้นแต่ว่าวันนี้มีซินเชนโก้เข้ามาช่วยอีกคนนึง ตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีนะ ผมรู้สึกว่ามันดีผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรแตกต่างมันมีอะไรเพิ่มเติมมามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันไหลลื่นมันน่าดูมาก ตั้งแต่เจอกับเอเวอร์ตันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเกมนั้นเนี่ย มีความรู้สึกว่าซินเชนโก้เนี่ยยังยังไม่ค่อยค่อยชินกับบทบาทนั้นสักเท่าไหร่ก็ ดูมีความพยายามแต่ว่าการจ่ายบอลมันก็ยังไม่เข้าเป้าบางทีก็เล่นบอลยาวไปบางทีก็จ่ายรีบไปอะไรเงี้ย วันนี้รู้สึกซินเชนโก้ทำได้ดีขึ้นนะครับจ่ายบอล เอ่อสวยๆหลายรอบแต่ว่าโอกาสเอ่อบางทีเขาก็รีบยิงเกินไปอาจจะด้วยความที่เป็นคนใจร้อน แต่ว่ามันมันก็ เอ่ออาจจะ พอที่จะมีข้อติติงอยู่บ้างเหมือนกันนะสำหรับในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่า ซินเชนโก้ได้ออกบอลเยอะก็จริงแต่ว่าบอลที่ออกจากออกออกจากเขาเนี่ยมันมันไม่ได้มีความน่ากลัวคือมันเหมือนแบบแปะไปแปะมา ออกซ้ายบ้างขวาบ้างจ่ายบอลแนวลึกมันก็ยังไม่ได้ มีการประสานงานที่ดีกับเพื่อนอะอย่างจังหวะที่มันทำได้ดีแล้วอาร์เซนอลควรจะต้องทำแบบนั้น บ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่เราได้ประตูอ่ะก็คือ จังหวะที่ มาริโนเรกาดเล่นกับบูโยซาก้าแต่ก่อนเล่นกันบ่อยมากคือจ่ายเอ่อโอริกาดจ่ายตัดแบ็คไปแล้วก็ ซาก้าวิ่งตัดไปเอาบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายเข้ามากลางหรือว่าล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงเองอะไรเงี้ยเราจะเห็นบ่อยๆ คือโดยส่วนตัวผมผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่น ที่ไม่มีบอลเนี่ย คือไปรอในตำแหน่งหรือว่ายืนรอในตำแหน่งเพื่อรับบอลเนี่ยมัน มันค่อนข้างไปไม่รอดอ่ะผมผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหคนที่เขาเตรียมมาเล่นเกมรับเนี่ยเขาก็ต้องประกบ แน่นอยู่แล้ว เพราะโอกาสที่มันจะจ่ายได้เนี่ยมันก็ต้องจ่าย แล้วจ่ายต้องเล่นแบบเอ่อเหมือนซ้อมกันมามีความเข้าใจอะไรเงี้ยจ่ายทะลุแล้วก็วิ่งตัดไปเอาอะไรแบบเนี้ยผมมีความรู้สึกแบบนั้นกองหลังจะเล่นด้วยยากนะครับแล้วก็ มันจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่า อีกปัญหาหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับนอกจากบอลจากซินเชนโก้ที่ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าคือ มันก็ไหลลื่นไหลลื่นดีอะแต่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในส่วนของเกมรับการมา ออกคอยเก็บบอลแล้วก็แจกจ่ายให้เพื่อนเนี่ยมันก็โอเคมันช่วยทีมได้เยอะแต่ว่าการหวังผลจากบอลของเขาในในในการจ่ายให้เพื่อนทำประตูเนี่ยมันยังไม่ค่อยเกิดอาจจะโทษซินเชนโก้โดยตรงไม่ได้ต้องโทษระบบผมรู้สึกว่าริมเส้นฝั่งซ้ายเราเนี่ยไม่ได้เล่น เหมือนกับฝั่งขวาคือไม่ได้เล่นเหมือนกับโอเดการ์ดกับซาก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เลยกลายเป็นว่าคู่ต่อสู้เนี่ยก็ประกบได้ง่ายอะไรเงี้ยนะในมุมมองผมทีนี้ อีกอย่างหนึ่ง ที่เกมมันไม่ได้ไหลลื่นไหลลื่นหรือว่าไม่ได้ มีการ จังหวะไม่ได้มีจังหวะเข้าทำอะไรมากอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็ โดยส่วนตัวผมผมมีความรู้สึกว่า อาร์เตต้าเนี่ยพยายามจะขึ้นเกมฝั่งขวาโดยให้เบนไวท์เนี่ยเป็นตัว overlap แต่ปัญหาของเบนไวท์ก็คือเขาไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็ว หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ไปไม่ทัน นั่นก็คือ ปัญหาที่ที่ผมผมรู้สึกนะส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า เบนไวท์ไม่เหมาะกับระบบ ที่จะต้องเป็นวิงแบ็กเพราะเขาไม่มีความเร็ว แต่ก็โอเคเขาก็เขาก็ทำเต็มที่ในส่วนของเขาก็ชอบในจังหวะบางจังหวะที่เบนไวท์เติมขึ้นไปแล้วก็ เอ่อ ดูเหมือนเขาแบบไม่ได้ตะบี้ตะบันจะไปเปิดจากด้านหลังมาคือพอเห็นมีผู้เล่นของไบรตันไปไปบล็อกทางเนี่ยแกก็มีล็อกกลับมาเหมือนกันอันนี้ก็เออเอออันนี้ก็น่าชื่นชมนะครับนั่นก็ เป็นปัญหาที่ที่มองเห็นนะครับที่ทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยดูเหมือนจะ ไม่สามารถเจาะแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดได้มากเท่าที่ควรนะครับ ก็เชื่อว่าอาร์เตต้าคงจะคิดอยู่แล้วว่ามันก็ต้องเจาะยากเพราะว่าเขาต้องรู้ว่าเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยเราจะต้องบุกและวิธีวิธีการเล่นของอาร์เซนอลเป็นยังไง โดยสังเกตหลายๆครั้งเนี่ย โอริกาได้บอลเนี่ยก็เลือกที่จะ จ่ายไปที่เสาสองให้เพื่อนเนี่ยไปโหม่งกลับมาก็มี ชาก้าบ้างมีซินเชนโก้บ้างมีทรอสซาบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องโหม่งกลับเข้ามาก็เป็นไอเดียที่ดีแต่ว่ามันแค่ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพ เท่าที่ควร นั่นนั่นก็เป็น ปัญหานะครับที่ที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ ผลการแข่งขันมันไม่ได้ค่อยได้เข้าทางเรานะครับ แต่ว่านอกจากเกมรุกแล้วเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาในส่วนของลูกโด่งจะสังเกตว่าลูกที่เราเสียประตูเนี่ยไบรตันเนี่ยได้โหม่งกันเป็นตะกร้อเลยโหม่งกันไปโหม่งกันมาผู้เล่นอาร์เซนอลไม่สามารถจะขึ้นไปแย่งโหม่งได้เลยมีหนำซ้ำผู้เล่นอย่างกรานชาก้าวันนี้เนี่ยลูกที่เสียประตูเนี่ยเขาไม่เขาไม่กระโดดขึ้นไปโหม่งด้วยซ้ำเอามือกุมหัวเหมือนแบบกลัวตัวเองจะเจ็บอะไรแบบเนี้ยก็ ก็รู้สึกผิดหวังนะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ขึ้นหน่อยดิวะนิดนึงก็ยังดีอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็แหมเบียดเขาไว้หน่อยก็ดีนิดนึงใช่ไหม ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับก็เอ่อ เราคาดหวังว่าเราจะชนะนะเพราะเราไม่ได้แพ้แต่ว่าเราคาดหวังว่าเราจะชนะเพราะวันนี้เนี่ยมันก็ต้องถือเป็นเกมที่โดยผลการแข่งขันเนี่ยต้องต้องเรียกว่าน่าผิดหวังแล้วก็โดยวิธีการที่เรา รับมือกับ เกมโต้กลับเร็วหรือว่าลูกโด่งของทาง เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้องเรียกได้ว่าน่าผิดหวังนะเพราะว่า เราเองมีโอกาสจะเสียประตูมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะถ้าถ้าอย่างลูกที่เอ่อเอ็มเบโมยิงลูกนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกเป่าล้ำหน้าไปก่อน จริงๆลูกนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการเหมือนกันนะกรรมการก็เป่าให้ก่อน ถือว่าเป็นลูกฟาวล์ถ้าไม่ฟาวล์ลูกนั้นก็เอ็มเบโมก็ยิงดีด้วยแล้วเชื่อว่า มันก็หลุดไปแล้วอ่ะคือมันก็เหมือนเดียวๆกับผู้รักษาประตูแล้วผู้รักษาประตูก็ยากอยู่แล้วอ่ะต้องเดาทางปรากฏว่าดัมเซลก็เดาผิดด้วยถ้าลูกนั้นไม่ล้ำหน้าก็อาจจะเป็นประตู เอ่ออีกลูกหนึ่งที่เอวานโทนี่ได้ หวดเต็มข้อลูกนั้นจากการที่เล่นเชื่อว่ามันมันเป็นเรื่องของระบบการเล่นด้วยให้บอลไปกับเพื่อนนะผมจำไม่ได้เป็นใครเป็นเอ็มเบโมมั้งเอ่อก็เอ็มเบโมก็ตวัดเข้ามาเอ่อให้กับ อีวานโทนี่ที่วิ่งเข้าไปรับบอลที่จุดนัดพบนะครับ จะบอกว่าน่าเสียดายก็ไม่ใช่ก็โชคดีที่อีวานโทนี่เนี่ยหดหดบอลไปชนคานเต็มๆเลยนะครับ ก็อาจจะเอ่อ ดีหน่อยที่มีอเล็กซานเดอร์ซินโก้เนี่ย ไปค่อนข้างกดดันอยู่นิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้อีวานโทนี่เนี่ยต้องต้องรีบยิงนะครับไม่ได้มีจังหวะที่จะแต่งบอลอะไรมากมาย โดยในส่วนของครึ่งแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะ ตอบโต้ได้ดีนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะครองเกมบุกได้เยอะกว่าแต่ว่าดูเหมือนจังหวะที่มัน ชี้เป็นชี้ตายเนี่ยจะเป็นทางด้านไบรตันมากกว่านะครับที่ที่ดูทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามอาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายที่ได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับจาก ตัวสำรองอย่างทางด้านเลียนโดทรอสซานะครับที่ลงมาแล้วก็ เข้าฮอสนะครับในจังหวะที่บูบูโยซาก้าเนี่ยเล่น ใช้ทีมเวิร์กนะครับกับทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็ได้โอกาสที่จะเปิดเข้ามาตัด ผ่านแนวรับของทางด้าน เบรนท์ฟอร์ดนะครับทะลุมาถึงเสาสองก็เป็นทรอสซาที่ วิ่งเข้ามาแปรโล่งๆนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลออกนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์นะครับ แต่ว่าจากนั้นไม่นานนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เมาคืนจนได้นะครับจากลูกที่ ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยมัวแต่ยืน ยืนดูทางด้านเบรนท์ฟอร์ดหม่งกันไปหม่งกันมานะครับก่อนที่ทางด้านอีวานโทนี่เนี่ยจะได้ โขกเข้าประตูไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเช็ค วี เอ อาร์ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ชัดเจนพอที่จะ ปฏิเสธการทำประตูของอีวานโทนี่นะครับก็ผู้ตัดสินปีเตอร์แบงก์ก็ตัดสินใจให้ลูกนี้เป็นประตูตีเสมอของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าผู้เล่นอาร์เซนอลก็ทำได้ดีนะครับไม่ได้มีใครที่อาจจะต้องโดนตำหนิเป็นพิเศษ เอ่อ จริงๆผู้คนอาจจะมองว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยไม่ขยันแต่ผมมองว่าเขาเป็นนักเตะที่ขยันนะ คือจะสังเกตไม่ใช่แค่เกมนี้หรอกคือเขาอะ วิ่งเข้าไปกดดันให้ผู้รักษาประตูเนี่ยออกบอลยากบ่อยนะแล้วบางครั้งเขาก็ไป ไปสไลด์ดักไปดักผู้รักษาประตูแล้วกลายเป็นว่าเอาผู้รักษาประตูเนี่ยมาเตะบอลชนเขาแล้วก็ เข้าทางผู้เล่นอาร์เซนอลหรือว่าเข้าทางเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียหรือกระดอนเข้าประตูไปอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าเขาเป็นกองหน้าประเภทนี้ โอเคสำหรับคนที่บอกว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียไม่ขยันเนี่ยผม ผมยังไม่ค่อยได้เห็นด้วยกับตรงนั้นชัดเจนนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะ อาจจะไม่ได้ ถูกต้องก็ได้นะครับแล้วสำหรับการเปลี่ยนตัวเอ่อก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่านอกจากทรอสซาร์ที่เปลี่ยนลงมาแล้วเนี่ยเออก็มีอยู่คนนึงที่ผมคิดอยู่ว่าถ้าเออถ้าทรอสซาร์ลงมาแล้วมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยทำไง จะเปลี่ยนใครออกก่อนอันดับแรกนะครับก็จริงๆก็แอบคิดถึงกรานิต ชาก้าเหมือนกันแหละเพราะว่า เรากำลังต้องการเกมรุกโอเคชาก้าเนี่ยก่อนหน้านี้บางทีเขาก็มีส่วนกับเกมรุกเยอะนะบางทีเป็นคนยิงประตูได้ด้วย ในมานั่งสำรองของเราเนี่ยก็ไม่ได้มองถึงคนที่จะลงมายิงโดยตรงนะผมมองถึงคนที่จะ เข้ามาช่วยทำเกมก็นึกถึงจอร์จินโญ่เหมือนกันนะเพราะว่าก็รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็จะค่อนข้างเก็บบอลแปะบอลตามช่องอะไรได้ดี ก็ยังรู้สึกว่าอาจจะ ให้จอร์จินโญ่ลงมา ลองดูไหมแต่ว่าก็ด้วยความที่ อีกมุมนึงเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เตต้าก็อาจจะมองว่าจอร์จินโญ่ยังยังใหม่ยังอาจจะไม่เข้ากับระบบ เรื่องของเกมรุกที่ซ้อมกันอาจจะซ้อมให้เล่นเกมรับซะมากกว่าหรือเปล่านะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งฟาเบียเวียร่าเนี่ยก็เคยมีสถิติที่ดีในการยิงประตูนะครับตอนเล่นอยู่กับ ทางด้านปอโต้ก็ ก็อาจจะอยาก ลองดูนะครับเผื่อวันนี้เขาจะสร้างปาฏิหาริย์ได้นะก็ถือว่าเป็นโอกาสแต่ว่าสุดท้าย ลงมาก็เสียของนะครับลงมาเปิดลูกสุดท้ายซึ่งตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเนี่ย ก็เปิดไปเข้ามือผู้รักษาประตูซะอย่างนั้นนะจริงๆผมไม่โทษเขาหรอกเพราะเพราะว่าด้วยความตั้งใจผมก็เชื่อว่าเขา เขาคงไม่ได้ตั้งใจให้มันล้นไปอย่างนั้นหรอกนะครับแต่ว่าก็อาจจะด้วยความตื่นเต้นความกดดันสำหรับสถิติหลังเกมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ยก็ครองบอลมากกว่าชัดเจนนะครับ เอ่อโอกาสเข้าทำเนี่ยก็เยอะมากนะครับยี่สิบสามครั้งถึงแม้ว่าเข้ากรอบไปแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นเองเป็นหนึ่งประตูนะครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ได้เน้นครองบอลอยู่แล้วนะครับเน้นโต้กลับเร็วนะครับอาศัยความเข้าใจ ในการ เล่นเกมโต้กลับเร็วนะครับก็คงจะซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโอกาสเข้าทำมีเก้าครั้งเข้ากรอบแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งประตู อาร์เซนอลได้เตะมุมถึงเจ็ดครั้งนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก การเล่นลูกตั้งเตะอะไรแบบนี้เลยนะครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ เตะมุมสี่ครั้งนะครับก็ทำฟาวล์ไปเก้าครั้งเท่ากันเลยแต่ว่า ดูเหมือนว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะมีสองใบเหลืองนะครับในช่วงท้ายๆเพราะว่าผู้ตัดสินอย่างปีเตอร์แบงค์เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยแจกใบเหลืองไม่ค่อยแจกใบแดงไม่ไม่แจกจุดโทษสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับโดยประวัติของเขาเนี่ย นะครับ ก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับให้กำลังใจทีมของตัวเองด้วยให้กำลังใจ อาร์เซนอลดีครับด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เป็นไรนะครับเรายังนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หกแต้มนะครับจากการแข่งเท่ากันโอเค ถึงแม้ว่า เราจะมีประตูได้เสียที่น้อยกว่าทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ประมาณสัก สี่ลูกนะครับณตอนนี้เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะยิงให้ประตูได้เสียเนี่ยมันมันแซงขึ้นมาได้มันยังมีโอกาสเพราะผมเชื่อว่า ผลเสมอนัดนี้เนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับดีกว่าแพ้ก็ ไปลุ้นให้ป๋าอูไนเอเมรี่นะครับสามารถที่จะงัดฟอร์มเก่งของแอสตันวิลล่าแล้วก็อย่างน้อยเก็บผลเสมอจากการที่จะเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับเป็นกำลังใจให้กับอาร์เซนอลดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ